สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ แอ๊ดดี้นะครับ จุดเริ่มต้นของการเป็นนายตัวเอง วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู การทำน้ำหมักขี้วัวนะครับ ครับ น้ำหมักขี้วัวนะครับ เราจะใช้ น้ำหมักนะครับในรูปแบบน้ำนะครับ ไปรดพืชผักสวนครัวของเรานะครับ ผักสวนครัวเรานะครับ จะดูดซับ ธาตุอาหารนะครับ ได้เร็วขึ้นนะครับ ได้เร็วกว่าเป็นประเภท ปุ๋ยขี้วัวที่เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ ครับ ผมก็ฝากทุกท่านนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เมื่อทุกท่านกดติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดู ขั้นตอนการทำน้ำหมักขี้วัวกันเลยครับ ครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับในการทำน้ำหมักขี้วัวนะครับ หนึ่งนะครับ ถังพร้อมฝาปิดนะครับ สองนะครับ อี เอ็ม นะครับ จุลินทรีย์นะครับ ช่วยในการย่อยขี้วัว ให้เร็วขึ้นนะครับ สามนะครับ ขี้วัวนะครับ สี่นะครับ ถุงสีฟ้านะครับ เราจะใช้ในการกรอกขี้วัว นะครับ เพื่อใช้ในการกรอง กากขี้วัวนะครับ ถ้าไม่มีถุงสีฟ้านะครับ ก็ใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้นะครับ เราสามารถ ซื้อถุงสีฟ้านี้ครับ ได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการทำ น้ำหมักขี้วัวนะครับ ครับเมื่อเรากรอกขี้วัวเข้าไปในถุงสีฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ขี้วัวนะครับ เข้าไปในถังเลยนะครับ ขี้วัวนะครับ เราจะใช้เป็นขี้วัวแห้งนะครับผม ถังขนาดนี้นะครับ ผมใช้ขี้วัวอยู่ประมาณสามกิโลนะครับ ครับเมื่อใส่ขี้วัวลงไปในถังแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใส่น้ำลงไปในถังเลยนะครับ น้ำที่ผมใช้นะครับ เป็นน้ำ บาดาลนะครับผม น้ำประปาจะเป็นจะมีคลอรีนนะครับ แนะนำให้ใช้น้ำบาดาลจะดีกว่านะครับ ปริมาณน้ำนะครับ ใส่ลงไปในถังไม่ไม่ต้องเต็มนะครับ ให้ ให้เหลือประมาณ คืบหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะจะได้มีอากาศเข้าไปใน น้ำหมักด้วยนะครับ เมื่อนะเมื่อเติมน้ำเต็มถังแล้วนะครับ ก็ เอาหินนะครับ ทับขี้วัวไว้นะครับ ไม่ให้ขี้วัวลอยนะครับ ต่อไปนะครับ เติม อี เอ็ม นะครับ แล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ นะครับ เพื่อจะให้จุลินทรีย์นะครับ ย่อยสลาย ขี้วัวเรานะครับ ให้เร็วขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ต่อไปนะครับ ปิดฝานะครับ ปิดให้สนิทเลยนะครับ แมลงนะครับ จะได้ไม่ได้ ลงไปรบกวนน้ำหมัก ขี้วัวของเรานะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ เราจะหมักน้ำหมักขี้วัวนะครับ ไว้ หนึ่งเดือนนะครับ เพื่อให้ขี้วัวน้ำหมักขี้วัวของเรานะครับ เป็นน้ำหมักขี้วัวสูตรเข้มข้นนะครับ จะเห็นว่าการทำน้ำหมักขี้วัวนะครับ ก็ไม่ง่ายก็ไม่ยากนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่สะดวกทำนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อน้ำหมักขี้วัวนะครับ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ครับ ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ